เป็นรถของตัวเองเพราะว่ารถของตัวเองอ่ะใช้มา
ครับ
10 ปีแล้วคันเก่าใช้มา
ว้า
10 ปีแล้วก็เหมือนว่าก็คือซ่อมมาตลอด
อืม
maintain มาตลอด ปรากฏว่าน้องเขาอยู่กับเราแล้วเขาก็อดทนปรากฏว่าปีที่
อืม อืม
10เนี่ยมาปุ๊บล่าสุดก็เอาไปตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าน้องก็ต้องมีค่าซ่อมเหมือนคนก็ป่วยอ่ะเนาะเข้าโรงพยาบาลแล้วน้องก็มีค่าซ่อมพอน้องป่วยปุ๊บถามว่าค่าซ่อมน้องเท่าไหร่ตอบมา 200,000
เออ
คุณ10 ปีละก็ให้น้องได้พักแล้ว
เออ 200,000ก็ไปดาวน์ใหม่ดีกว่า
อะไรอย่างงั้นแล้วก็เลยให้น้องได้พักเราเลยรู้สึกว่า10
อืม
ปีเราแบบว่าขอบคุณน้องที่น้องพาเรามาทำงานพาเรามาเวิร์กพอยต์
เออ หาเงินหาทอง
หาเงินหาทองมาอะไรเงี้ยให้น้องได้พักเราก็เลยอ่ะโอเคถอยรถใหม่มา
ครับ
ประเด็นคือ
ยังไง
อยากรู้ว่าดิ
เออก็จะเตรียมยังไง
เขาถอยรถใหม่มามันคือมันต้องทะเบียนใช่ปะมันต้องตามใช่ปะ
เออ เออเอาเดี๋ยวจะไปตาม
มันตามยังไงหนูล่าสุดคือเราถอยมาเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยงวด
เอามาเอาไปแล้ว
วันที่ 2 มกราคมเพราะว่าเป็นงวดปีใหม่2มกราคมเขาจะออก2มกราคมใช่ไหม
วันที่ 2 มกรา ออก
คือรถเราเนี่ยพูดได้ไหมจะมีมิจฉาชีพอะไรจัดการไหม
ไม่มี
พูดไปก่อนแล้วกันเนาะรถ
เพราะมันเป็นป้ายแดงเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยน
ป้ายแดงใช่ออกมาปุ๊บเลขทะเบียน7726
อ๋อ
เราก็ตามหา26เพราะมันเป็นปีใหม่ใช่ไหม
อืม
26น่ะมันตรงพอดี 2026เป็นปีใหม่หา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 ไม่เจอเราก็เลยแบบทำยังไงดีนะไม่รู้จะทำยังไงก็โอเคก็ซื้อเลขใกล้เคียงแล้วกันหรือว่าซื้อเลขสลับแล้วกันหรือว่าเลขอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า
เออว่ะ เออ ได้เลย
รางวัลที่1หนูไปดูออกมาล่าสุด4ตัวท้าย7706
16 เออ
ทะเบียนเจ๊7726
เขาให้โชคเราแต่เราไม่ได้เราหาไม่เจอ
คือผิดไป3ตัวนะ <laughs> คือผิดไป3ตัวนะเพราะว่ามี 2ตัวหน้าแล้วก็เลข0เลข 2อะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยมันตรงนะหรือจะตามดีหรือว่าอะไรดีเราเขาบอกว่าตามเหรอ
<laughs> เออ อ่าอืม ตามใหม่อะตามใหม่ ใช่ตามใหม่ตัวหน้าเอาเพราะตัวท้ายออกไปแล้ว
อื ม หมกมุ่นเหมือนกันนะเราจริงๆ
<laughs> ซื้อวันนี้ซื้อเยอะอยู่แต่ก็ไม่ถูก
อืมเออ ใช่แล้วก็โอเคก็ถือว่าเป็น
<laughs> เออ ก็ถือรถให้
เลิกดีอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
เรื่องงานยามดีแต่ก็เห็นให้คุณ แม่มาร่วมจงร่วมเจิม
ก็คือเหมือนอยู่ด้วยกันแหละครอบครัวก็จะมีคุณแม่กับน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเมื่อ
ครับ
2-3 ปีที่แล้วก็มีซื้อรถให้คุณแม่ไปคุณแม่ก็ได้ใช้ไปอะไรเนี้ยก็เป็นตาของเราแล้วที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
ถือว่าเป็นปีอะไรที่ใหม่ๆปีนี้อยากตั้งต้นทำอะไรใหม่ๆไหมครับพี่
จ้ะ ถูก ค่ะ ก็อยากจะมาทำงานที่ Workpoint เลยในทุกๆวันเลยอยากจะออกทุกรายการเลยที่ Workpoint มีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมค่ะในปีนี้ก็คือตั้งใจจะทำงานให้เต็มที่ที่สุดขอบคุณทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาค่ะยังไงก็ปีนี้ค่ะได้เจอหน้าเจอตากันอีกเช่นเคยแน่นอนจ้า
เออ ได้ครับ ครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ